กระถางต้นไม้เอาใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะ
วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เพลินกับลูกนะคะแม่เอ็มชวนเด็กๆมาทำกระถางปลูกต้นไม้จากขวดพลาสติกนะคะ เป็นการรีไซเคิลของที่อยู่ในบ้านเราเนาะเดี๋ยวเรามาทำกันเลย
ทำไมก่อนแรกใส่ดินแบบนี้
ดินนะคะ
ระวังจับไส้เดือนนะสู้สู้
ไม่เป็นไรไส้เดือนไม่กัดไส้เดือนเป็นสัตว์
ไส้เดือน
ใจดี
ดี จะมาใส่ต้นข้าวโพดกันนะคะทุกคน
นี่ของทอฝัน
คลิปที่เมื่อก่อน
นี่ของปลายฝนค่ะ
ข้าวโพดเป็นแบบนี้ ร้อนไม่อยาก
ต้นไม้ของเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ
ไม่มีข้อเยอะ
นี่เป็นการรีไซเคิลขยะในบ้านของเรานะคะ
น้อย
เดี๋ยวกิจกรรมครั้งหน้ามีอะไรมาติดตามชมกันได้นะคะ อย่าลืมกดไล
กด ไล
ค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ค์กดแชร์